สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริง ๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน หนึ่ง วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเอา Burgman สี่ร้อย กับ Forza สามร้อยห้าสิบ มาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับผมเพราะว่าราคามันช่างใกล้เคียงกันซะเหลือเกินนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมรถสองคันนี้นะครับผมเป็นเรียกว่าเป็นพิกัดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซีนะครับที่มีความแตกต่างกันประมาณนึงเลยนะครับผมนะอ่ะยอดนิยมนะครับก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องบอกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันยอดนิยมกว่าแต่ใครหลายๆคนก็ต้องรู้กันดีอยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับที่มันยอดนิยมเพราะศูนย์บริการมันเยอะถูกไหมครับผมอ่ะอันนี้ข้อแรกเลยข้อที่สองนะครับคือช่วงล่างมันนุ่มนะครับผมอ่ะนั่งสบายประมาณนี้นะฮะอันนี้คือหลักๆที่ตอบโจทย์การคนก็เอาไปออกทริปกันถูกไหมครับแล้วตัวสามร้อยห้าสิบเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาเฉพาะรุ่นเนี่ยอ่าอย่างเช่นเรื่องความร้อนความร้อนอะไรมาให้เสร็จสับเรียบร้อยที่มีใน generation ที่สองในบางคันนะครับทีนี้มาดูในพิกัดของพี่ซูกันบ้างนะครับพี่ซูเนี่ยต้องบอกว่ามันคือ big scooter ที่แท้จริงเลยนะครับมันให้อารมณ์แบบ big scooter แต่ก่อนมากๆเลยนะฮะแต่ความประหลาดใจมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณควบขึ้นไปข้างบนครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเวลาคุณควบขึ้นไปข้างบนนะจะบอกว่าเบาะเนี่ยมันเตี้ยกว่า Forza สามร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชมแล้วก็ขาคุณจะถึงพื้นได้ง่ายกว่าจะรู้สึกว่ารถตรงช่วงนี้มันบางกว่าเลยนะครับคุณผู้ชมนะเพราะอะไรรู้น่ะเหรอมาดูนี่ฮะ ชัดเจนไหมครับคือตรงนี้นะครับผมมันเป็นจังหวะที่ขาเราอ่ะขออนุญาตเอาขาขึ้นนะฮะซึ่งเอาขาขึ้นเนี่ยนะฮะผมเลือกที่จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นด้านหน้าง่ายกว่าเยอะเลยนะครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมน่องเราเนี่ยมันจะมาอยู่ในเบ้ารับตรงนี้เลยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยขนาดตั้งขาตั้งคู่นะ เข่าผมยังงออยู่เลยนะครับผมนี่นะฮะคือให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บน พี ซี เอ็กซ์ เลยนะคุณผู้ชม อันเนี้ยต้องบอกว่าต้องชม Suzuki เขาจริงๆที่ออกแบบมาได้ดี แถมมีเบรกมือมาให้แบบนี้ด้วยนะ เออ นะครับ เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว สี่ร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น generation ที่ หนึ่ง ซึ่ง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง ต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ Gen สอง จะมี traction control Gen หนึ่ง ไม่มีนะครับ แต่ว่า อ่า Gen สอง เนี่ยจะโดนตอนม้าออกไป สอง ตัวนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยแรงม้ามามากกว่า มี เอ บี เอส นะครับผมปกติเลยนะ อ่า แล้วคันนี้เนี่ยนะครับผมก็ไมล์แท้ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ยางหน้าหลังเป็น Pirelli นะ แล้วคุณสังเกตไหมว่าคุณจะไม่เห็นโช้คมันเลยนะครับสำหรับ Burgman นะ เพราะอะไรนะฮะ คือว่าโช้คมันนะครับจะไปอยู่ด้านล่างเลยนะคุณผู้ชม เออ จะไปอยู่ใต้นี้เลยนะ แล้วเป็นโช้คแบบแนวนอนด้วยก็คือตรงนี้เป็นเครื่องเห็นไหมเนี่ยบริเวณนี้เป็นเครื่องนะครับ แล้วโช้คจะไปอยู่ด้านล่างนั่น เดี๋ยวผมส่องให้ดู น่าจะพอเห็นได้ นี่คุณเห็นสปริงไหม คุณเห็นสปริงไหม นี่ฮะ เห็นสปริงตรงนั้นไหมนะฮะ ที่เป็นซี่ซี่ซี่เนี่ย อ่า นั่นแหละครับผม โช้คมันอยู่ด้านล่างนี้ฮะคุณผู้ชม นี่ อืม มีแผ่นปิดด้วย ดันทำงานดีซะด้วยนะฮะ <coughs> ก็คือมันจะมีโช้คเนี่ยเป็นแนวนอนอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันจะนุ่มคุณผู้ชม เพราะว่าแรงสะท้านจากล้อเนี่ย แทนที่มันจะส่งตรงขึ้นมาแบบเนี้ย มันไม่ส่งตรงขึ้นมาครับ มันส่งกระจายไปแนวนอน เวกเตอร์กระจายแรงนะครับ ใครเรียนวิศวะหรือว่าเรียนพวกฟิสิกส์นะครับ จะเข้าใจตรงจุดนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ นั่นแหละครับผม มันก็เลยได้ความนุ่มนะฮะ หนึบนะครับผม โช้คเดี่ยวขนาดใหญ่นะ นุ่มหนึบแน่นอนนะครับ ขี่แล้วแบบ โอ้โห เฮ้ย นี่คือ Big Scooter Gen ใหม่ของ Suzuki นะครับผม Burgman บักหมานนะครับผม บักหมาน งานประกอบดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ เป็นสไตล์ของเขาเลย ซูเนี่ยนะขนาดเอาเป็นว่าเป็นพวกแบบเอาเลดเน็กอะไรพวกเนี้ย งานประกอบเขายังเทียบเท่าแบบงานประกอบแบบพวก Made in Japan เลยนะ เออ แล้วถ้าเกิดเป็น Made in Japan แท้ๆนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ตัวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือได้ดิสเบรกหน้ามาด้วยนะครับผม เอ บี เอส ไม่พอนะฮะ ให้ดิสเบรกหน้ามาด้วย คือจะเอาหนึบไปไหนนะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าให้มาดีจริงๆนะครับ หน้าตาเนี่ยนะฮะบอกเลยเลยว่าอีกสิบปีก็ไม่เบื่อนะครับ สไตล์ Big Scooter เลยนะ คุยกันเรื่องนี้มาเยอะแล้ว ทั้งสองคันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เท่ากันเลยนะครับ มาดูที่ Forza กันบ้างนะครับ ยอดนิยมของเรานะฮะ ตัวนี้เนี่ยความอิ่มนะครับ คือมันเต็มคุณผู้ชม Aerodynamic ดีนะครับ คือการกรีดลมการอะไรพวกนี้มันทำได้ดี และสิ่งที่ Burgman ไม่มีแต่ Forza มีคือชิวหน้าไฟฟ้าครับคุณผู้ชม ตัวชิวหน้าไฟฟ้าเนี่ย Burgman เนี่ยมันจะเป็นชิวหน้าที่เป็นตาย fix ตายตัว แต่สำหรับ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ เกิดคุณออกต่างจังหวัดเนี่ย คุณสามารถทำแบบนี้ได้ครับ เนี่ยแค่นี้เองครับ แค่ปลายนิ้วของคุณสัมผัส คุณก็สามารถปรับชิวสูงชิวต่ำได้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เจ๋งที่ Burgman ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับผม เบาะเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าขึ้นไปนั่งเนี่ยมันจะสูงกว่า แต่มันก็ไม่ได้สูงมาก จนขับไม่ได้ เขาขับกันทั่วบ้านทั่วเมือง ทุกคนขับกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะฮะ ขับได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรงเบาะตรงนี้ คนนั่งนั่งสบายมากนะครับ มาดูกันนะครับ ตรงส่วนของ Burgman นะฮะ จะต้องบอกว่าคนชอบก็ชอบไปเลย คนยี้ก็ยี้ไปเลย คนชอบก็คือ เฮ้ย มันมีงอนตรงนี้มาด้วย คือทำให้เราไม่ไหลไปด้านหลังนะครับ แต่มันก็จะมีจุดเกะกะอยู่ตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ชายด้วยกันนะฮะ จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกะกะพอสมควร แล้วเบาะเนี่ยมันจะแค่ประมาณฝ่ามือกว่าๆแต่ Forza เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนั่งสบายได้แน่นอนนะครับ เบาะเนี่ยความกว้างประมาณสอง สองฝ่ามือครึ่งนะครับนะฮะความสองสองฝ่ามือครึ่งนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งให้ relax เนี่ยเยอะพอสมควรเบาะก็นิ่มด้วยพอใส่กล่องหลังปุ๊บหลับสบายนะครับอ่ะในส่วนของตัวนี้นะคุณผู้ชมเขาใส่ของแต่งมาจัดเต็มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวจับมือถือตัวใส่น้ำแก้วเยตีอะไรพวกนี้เนาะเออแล้วก็ก้านเบรกคลัตช์แบบปรับระดับได้ที่แขวนแกงแขวนกาแฟนะครับเวลาไปออกทริปนะอ่ะ crash bar นะครับใส่มาแบบตัวยาวแล้วเชื่อมกันด้านล่างนี้ด้วยนะนี่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ตัวด้านหลังนะฮะใส่กล่องที่เป็นปี๊บเหล็ก อันนี้จุใจแน่นอนนะครับสิ่งที่เหนือกว่าอีกจุดหนึ่งด้วยก็คือใต้เบาะครับมาดูกันเลยนะใต้เบาะของ Forza เนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเลยทีเดียวนะครับแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ gadget อีกใช่ไหมแต่ใต้เบาะของ Burgman นะครับถามว่ามันใส่อะไรได้ไหมมันก็ใส่ได้ครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันน้อยกว่านั่นเองนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหนึ่งใบแล้วเหลือพื้นที่นิดหน่อยแล้วจบนะครับโช้คยังแบบโบราณอยู่นะฮะพูดตรงว่าโบราณนะครับก็คือยังเป็นแบบไฮดรอลิกหนึ่งก้านนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่า พี ซี เอ็กซ์ Forza อะไรพวกนี้นะครับเขาใช้เป็นสปริงแบบนี้กันหมดแล้วนะครับมันจะไม่เกะกะเลยนะอ่าแล้วตัวนี้เนี่ยติดกล่องหลังอะไรก็เยอะนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวนี้ของแต่งเยอะมากๆนะฮะมีโช้คนะครับของ Profender แล้วที่สำคัญเป็นตัวท็อป Series X ด้วยครับไม่ใช่ Air Series นะฮะมาแล้วก็ไม่ใช่ Series S นะครับอันนี้เป็น Series X นะครับผมหรือ X Series นั่นเองอ่ะโอเคนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทเลย ปรับได้หลายอย่างนะครับปรับ preload rebound นู่นนี่นั่นนะครับความสูงต่ำอะไรพวกนี้ทำได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาคุยเรื่องตำหนิกันบ้างทั้งสองคันนะครับให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีริ้วรอยอะไรบ้างอย่างตัวนี้นะอ่ะจริงๆตัวนี้เปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับแต่เป็นรอยแบบขีดข่วนตามการใช้งานทั่วไปอะนะฮะเนี่ยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีขีดข่วนตามการใช้งานทั่วไปมันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผมเออนอกนั้นเนี่ยตัวรถเนียบกริบเลยทีเดียวในส่วนของ Burgman อันนี้นะครับผมเจ้าของรัดมาด้วย Pirelli นะฮะอ่าหน้าหลังมาเลยทีเดียวนะครับแล้วใหม่ๆด้วยเขาบอกว่าเบิกมาใหม่ๆเนี่ยประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะครับดูดิฮะโอ้โหตุ่มยางยังอยู่เลยนะครับผมปลายท่อตรงนี้ก็มีรอยเช่นเดียวกันคะแนนสูสีกันมากนะฮะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันทีละจุดนะครับผมนะมาเริ่มกันอย่างตัวนี้นะครับปึ๊บนี่ ไมล์นะครับผมนี่มีไมล์คู่นะฮะด้านซ้ายเป็นความเร็วนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคุณก็รู้ Suzuki นะโหดมากนะครับผมเรื่องความเร็วนะครับอ่าวัดรอบก็เป็นอนาล็อกนะครับมีดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะวิ่ง หมื่นห้าพัน โลนะครับมา <coughs> สตาร์ททีเดียวติดครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยท่อไอเสียเย็นๆนะครับเครื่องเย็นๆนะฮะ บิดคันเร่งให้ดูครับ ควันขาวไม่มีครับผมนะมาดูระบบไฟปึ๊บ ติดครบหมดครับคุณผู้ชม ระบบไฟสมบูรณ์นะครับไฟสูงไฟต่ำ โอ้โหหล่อๆนะครับมีครบนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีครบนะครับควันไม่ขาว นี่บิดให้ดูเลยนะครับ มามาในส่วนของ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับคุณผู้ชมเป็นกุญแจ keyless นะครับไม่ใช่กุญแจธรรมดากดเรียกเบ้ามาหนึ่งทีเปิดไปทางขวาหนึ่งทีอ่ะเห็นไหมมีอนาล็อกเหมือนกันนะครับทั้งความเร็วทั้งรอบนะวิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน โลวิ่งมาพอๆกันด้วยนะครับผมกำสตาร์ทนี่ฮะอ่าทีเดียวติดเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ มีเสียงกล่องนิดนึงนะฮะเพราะว่าใส่กล่องมาด้วยนะอ่ะควันขาวไม่มีนะครับ อ่านี่นะครับผมแต่ตัวนี้มี traction control มาให้นะคุณผู้ชมแล้วสามารถเปิดปิดได้ตรงปุ่มนี้นะครับกดค้างนะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับอ่ะมาดูระบบไฟกันนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดไฟท้ายไฟเบรกครบนะครับ แล้วก็นี่ฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวามีครบถ้วนครับบิดคันเร่งให้ดูอีกทีหนึ่ง ควันขาวไม่มีนะครับผมนะครบถ้วนนะขออนุญาตดับเครื่องครับคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องราคากันต่อเลยนะฮะไปกันไวๆนะสองตัวนี้เปิดราคาสุดเร้าใจนะครับผมเริ่มต้นกันที่ Forza สามร้อยห้าสิบนะครับเปิดราคาแค่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมราคานี้นะครับผมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแต่งสวยแต่งหล่อขนาดนี้เอาเฉพาะแค่โช้คอย่างเดียวหมื่นกว่าคุณผู้ชมแล้วคิดดูนะปี๊บเนี่ยเป็นพันนะครับ rack ท้ายอีกเป็นพันนะตัวจับมือถือตัวจับแก้วนะครับ crash bar อีกนะฮะเป็นพันรวมๆพวกซาลาตะเอ่อจิปาถะพวกนี้นะฮะเป็นหมื่นแล้วนะครับมารวมกับโช้คอ่ะผมคิดขี้หมูขี้หมาเนี่ยของแต่งคันนี้ต้องมี สองหมื่น up เกิน สองหมื่น แน่นอนเพราะโช้คอย่างเดียวมัน หมื่นห้าพัน ไปแล้วถูกไหมฮะเกิน สองหมื่น แน่นอนอยู่แล้วแต่ขาย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีมันจะไม่คุ้มยังไงไหวแล้ววิ่งมาแค่ หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นครับคุณผู้ชมรถคันนี้สุดคุ้มแน่นอนรถบ้านมือเดียวเท่านั้นเองด้วยนะครับย้ำนะครับว่ารถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบเลยนะคุณผู้ชมนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจัดไปใครจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะอ่ะแล้วก็สามารถ turn สามารถ trade ได้นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code มาได้อย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนให้ราคาสูงไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีพ่อค้าคนกลางนะครับผมแล้วไปถึงที่เนี่ยโอนทันทีนะครับผมรถสวยจบโอนเลยนะฮะอ่ะสบายใจหายห่วงและมีเอกสารเนี่ยไปให้เซ็นถึงที่นะครับมีทีมงานของเราเองไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านปลอดภัยจากมิจฉาชีพแน่นอนครับผมมาในส่วนของ Burgman นะครับผมตัว Burgman สี่ร้อยนะฮะอ่าพิกัดเขาได้ สี่ร้อย ซีซีกันเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนุ่มนวลมากๆนะครับได้ยางใหม่ Pirelli หน้าหลังเนี่ยก็ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทไปแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่า ตัวเนี้ยมือหนึ่งอ่ะจริงๆมัน สองแสน กว่าคุณผู้ชมขี่ตัวนี้ยังไงก็ต้องดูเท่แน่นอนนะครับ สองแสน กว่าเลยนะครับผมขี่ดีนั่งสบายขี่นุ่ม torque กระจายแรงด้วยนะครับผมตัวนี้ผมกลับขายในราคาแค่เพียง หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมครับ เหมือนกันครับผมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ต่างกันหมื่นหนึ่งนะครับใครชอบอะไรจ่ายตัวนั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าดีทั้งคู่อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบเน้นแรงเน้นขี่ไปเด็กแล้วแบบคนมองเฮ้ยสวยจ้าบดีคุณภาพเจ๋งนะครับผมคุณเลือก Burgman ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเน้นของแต่งดีๆ เข้าศูนย์ง่ายๆอะไรเยอะๆ ของแต่งหาได้ง่ายๆนะครับ service ได้ยาวๆ ใช้ยาวๆได้เลยนะครับซื้อง่ายขายคล่อง คุณต้องจัด Forza สามร้อยห้าสิบ ได้เลย จิ้มตัวไหนก็ไม่ผิดหวังครับบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้ชั่วโมงนี้ จบได้แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นี่ครับถึงฤดูกาลที่จะไปขี่เที่ยวกันแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม camping car ก็มานะครับผมก็ต้องบอกว่าอากาศดีๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆนะครับกับการขี่ไปเที่ยวนะฮะการไปกางเต็นท์การไป camping นะฮะมันเหมาะมากจริงๆใครๆก็ไปกันเห็นไหมครับนี่ขนาดคุยกันอยู่เนี่ยมีรถบ้านผ่านเลยนะครับเพื่อนบ้านของผมเองนะครับผมโอเคนะครับผมโทรมาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า แล้วสำหรับใครที่อยากจะ turn อยากจะขายรถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike ครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เรารับซื้อให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผมและที่สำคัญคุณอุ่นใจจากมิจฉาชีพแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานเอาเอาเอกสารเนี่ยไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับผมสบายใจหายห่วง จะซื้อจะขายนึกถึง Wolfper Bike นะครับผมไม่ถูกหลอกแน่นอนนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ